คลิปนี้เสนอตอนเอ่อแตงโมในต้นมะละกอนะ มาดูขั้นตอนการทำนะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะอ่า ผ่าลูกแตงโมเนาะใส่ไอ้ว่านจระเข้ลงไปอ่าปึ๊บอ่าเห็นไหมใส่ ต้นมะละกอลงไปชำ ลงกับดินนะแล้วก็ เพาะชำไปให้มันมีรากขึ้นมาเนาะเห็นไหมพรวนน้ำพรวนดินไปอ่า ปึ๊บปุ๊บแล้วก็น่าจะรากจะออกแล้วแหละนะ เราจะเตรียมตัวย้ายไปปลูกที่อื่นเนาะเอาละครับโอ้โหรากเติมเลยนะ รากเติมเลยเนี่ยนะขั้นตอนเขาเขาที่ทำมานะเอาใส่ ขุดดินลงไปนะเราใส่ไม้ลงไปเป็นเป็นฐานเนาะอ๋อเรา ใส่ดินลงไปกลบไปแล้วก็ใส่ผงซักผ้าผสมน้ำละลาดลงไปเพื่อกำจัด พวกเพลี้ยพวกแมลงหรือเปล่านะ ดูขั้นตอนเวลาผ่านไปดูแล้วกันนะ ตัดฉับไปมาเลยเนี่ยไหม ฮ่า มะละกอมีลูกแตงโมอยู่ด้วยเห็นไหมนะเห็นไหมไม่รู้ตัดต่อหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็ทำเนียนมากจริงนะ ถ้าทำได้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะเพื่อนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะแอดมินก็ไม่ทราบว่าจริงหรือไม่จริงนะ เออ แตงโมในต้นมะละกอเนาะเห็นไหม ก็เนียนจริงนะอ่ะผ่าชึบอ่ะตัดชึบอ่ะนะเห็นไหม แต่ลูกมันไม่ใหญ่นะลูกมันพอดีพอดีก็คล้ายๆลูกใหญ่กว่า ลูก มะละกอนิดหน่อยนะ ถ้ามันเป็นจริงก็สุดยอดมากๆเลยนะ